หากว่าพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยไม่ทรงประทานหลักฐานอะไรมาเลยนะยกเว้นซูเราะห์เนี่ยซูเราะห์วันอัสยกเว้นซูเราะห์เดียวนะแค่นี้ก็พอแล้วซูเราะห์อัสเนี่ยตรงเนี้ยกามิละทั้งหมดทั้งซูเราะห์เลยคำพูดของท่านอิหม่ามชาฟีอีในท่อนท้ายก็ละชาฟีอียกอิหม่ามชาฟีอีด้วยนะไม่ใช่ว่าอ้างวะฮาบีพวกนี้ไม่เอาอุลามาดูตรงนี้หนังสือของเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบเขียนชัดเจนยกใครอิหม่ามชาฟีอีท่านอิหม่ามชาฟีอีได้กล่าวว่าเลามาอันซะลัลลอฮุฮุจญะตันอะลาคอนกิฮิอิลลาฮาซิฮิสซูเราะห์ละกะฟัตฮุมหากว่าพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยไม่ทรงประทานหลักฐานอะไรมาเลยนะยกเว้นซูเราะห์เนี่ยซูเราะห์วันอัสยกเว้นซูเราะห์เดียวนะแค่นี้ก็พอแล้วนี่คำพูดของอิหม่ามชาฟีอีเพราะอะไรเพราะเรามีความรู้นำสู่การศรัทธาและต่อมาก็สู่การปฏิบัติต่อมาอะไรเรียกร้องสู่อามันจบที่การอดทนแค่นี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วในชีวิตนี่คำพูดอิหม่ามชาฟีอีสั้นไหมสั้นแต่กินใจความลึกซึ้งดังกล่าวนี้ท่านอิหม่ามนะวะวีได้กล่าวไว้ในหนังสือริยาดุสซอลิฮีนและท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมอันเจาซียะได้กล่าวในหนังสือมิฟตาดาริสอาดะอันนี้เป็นการอ้างอิงนะครับเป็นการตะกิกแหล่งที่มาว่าตัวนี้นะครับคำว่าคำพูดของอิหม่ามชาฟีอีนั้นแหล่งที่มาคือตรงนี้นั่นเองทีนี้เราเข้ามาสู่การอธิบายตัวบทที่เรากำลังเรียนรู้เราต้องอธิบายตัวบทด้วยนะเมื่อกี้คือตัวบทเห็นไหมตรงนี้คือตัวบทแต่นักวิชาการจริงๆตัวบทมีไม่กี่หน้าแต่เวลาเขาอธิบายเป็นเล่มบ่งบอกถึงความเฉลียวฉลาดของผู้ประพันธ์ความละเอียดละออในขณะเดียวกันคนที่ชะเราะห์อธิบายเนี่ยกำลังบ่งบอกว่าคนคนนี้มีความอัจฉริยะขนาดไหนถึงประพันธ์ได้ขนาดนี้บทความสั้นๆแต่คนอธิบายเป็นกี่เล่มไม่รู้กี่เล่มเชคอุซัยมีนก็อธิบายเชคซอและห์ฟาวซานก็อธิบายเชคอุซอยมีก็อธิบายเยอะแยะมากมาย